สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็ จะทำเอาไอ้นี่ค่ะ อันนี้พอดีแล้วค่ะจะย้ายแล้วนะคะ จะย้ายไอ้ ไข่ตั๊กแตนนะคะปลาทังก้าไปเข้านะคะ มุ้งอีกมุ้งหนึ่งนะคะ2 คูณ 3นะคะ ก็พอดี3 ขีดนะคะ เนี่ย อันนี้ออกแล้วค่ะ นับไม่ได้นะคะ ว่าเยอะพ่อบอกว่ารูดซิปไม่รู้กี่รอบแล้ว กว่าจะสว่างนี่สงสัยสิตายพอดีซิป
ก็จะมา บ่รู้กี่อันละ กี่ครั้งแล้ว
นี่นะคะ เอ้ยกางเรียบร้อยค่ะ ตื่นเต้นกับอาชีพใหม่เนาะ อันนี้ซิปตรงนะคะอันนั้นเขาทำเป็นแบบนั้น นี่อันเดี๋ยวดูก่อนพ่อ ดูก่อนนะคะ ออกไปแล้วนะเนี่ย ออกไปเยอะแล้วพ่อดูจากไข่เนาะ มันดีออกแล้ว ตัวอ่อนก็มาด้วยนะนี่ ไหน เอาเทออกเทออก อันนี้ก็จะได้ไปเอาหญ้ามาให้ละ ให้เอาเฉพาะตักแตนนะขี้ดินก็ออกน้ำบ่คอออกมันยังไม่ออกนะคะนะ ยังไม่ออก ตั้งไว้ก่อนก็ได้พ่อถ้างั้นให้มันไต่ออกเอง เอานอนลงเลย ไม่ได้เต็งตักแตนบ่ ขณะตัวหนึ่ง นี่ค่ะ FC ตัวอ่อน FC เอ้ยออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ ลูกชายบอกว่าไอ้ที่เรา อบไว้ก็ออกแล้วได้พ่อวะนี่นะคะ FC โอ้นี่นี่นี่ ออกเยอะแล้วอยู่ในรังนี่ก็ใช่ละตักแตนนี่ดี ก็น่าจะประมาณ10แล้วนะพ่อที่ออกนี่ เราก็ต้องทำก่อนนั่นแหละเพราะว่าทำไม ถ้ามันตั๊กแตนเยอะแล้วเราเข้าไม่ได้ได้ เพราะว่าไอ้เขาบอกว่าป้องกันให้มันไม่กัดอันนี้ให้มันมีไอ้แยงเขียวเนาะอีกรอบหนึ่งนะคะ เวลามันโตเขาก็จะ กัดแย้งเขียว เราก็จะได้ใช้ได้หลายปีค่ะนะคะ อันขาวๆนี่หมูขาวนี่ นี่นะคะ โอ้ มาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ อันนี้น่าจะยังไม่ทันออกยังไม่เห็นออกจากอัน แต่ว่าสองอันนี้ออกแล้ว แต่ก็คงจะตามกันออกนั่นแหละนะพ่อ
อบไว้อีกป่ะ
ก็ยังว่าอยู่ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะว่ายังไง อันนี้ยังไม่ทันเห็นออกแต่สองอันนี้ออกละ ถ้าอบก็เอาไว้นั่นแหละแต่ว่าให้ลูกมันออกไปก่อน ไม่เป็นไรหรอกเอาแบบนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จับใส่ใหม่เนาะ นี่นะคะ เอาอบไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่ายังออกไม่เยอะ ออกเยอะก่อนถึงเอาออกบ่พ่อ โอ้เอาเข้าไปก่อน ก็แกบอกว่าให้ถึง5 วัน เราไปเอามากี่วันแล้วล่ะ
5ถึงแล้ว
เออ5 วัน แกบอกนะ ให้อบนะ
ก็ปล่อยออกเลยแล้ว
เออปล่อยออกเลยเพราะว่า5 วันถึง7-8 วันก็ได้
ออกมา
ออกเลย ครบแล้ว5 วัน นี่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 ไอ้อ้วนนี่ FC เอ้ย มันแห้งศึกษาดีก็ฮอนเห้าพุ่นเด้อนี่ มุ้งนี้ใส่3 ขีดนะคะ อันนั้น2เพราะว่า มันไม่กว้างเท่าอันนี้นะพ่อเนาะ อันนี้กว้างมากใส่3นะคะ FC เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกัน อีกประมาณสัก10 วันนี้คิดว่าน่าจะเต็มนะคะ10หรือ10กว่าวันเนาะนี่
เราเอามากี่วันนะ3 วันนึงมันไปดูใหม่ดูเต็มหรอ
ไปดูใหม่พ่อบอกเอารูดซิปอีก
บรูดนะ
ไปดูแบบไหนอีกล่ะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะไปดูอีกที
มี 2คูณ 3
กินหญ้าแล้วนั่นน่ะ โอ้มันบ่เห็นแล้วคันบ่เอาออก เดี๋ยวค่อยหาเทียนเนาะมาลูดซิปไว้
ถ้าข่อยเป็นซิปข่อยก็จมเลยนะ
รูดดุแท้บ่
รูดแต่ข่อย
ไผมาก็อยากเบิ้งเฮ้ย มันเดี๋ยวมันกินหญ้าแล้วนะคะทุกคนอุ้นหญ้าก็เริ่มเหี่ยนละ อันนี้ให้ FC ดูนะคะ นี่
อ๋อ
หลายโพดแล้วกำกำอยู่ผู้
แม่ความเขาว่าแล้วมันสิเที่ยงไหวบ่หยาเขาไหวบ่
เขาบอกว่าจะเลี้ยงไหวไหมนะคะนั่นน่ะ เห็นไหมใบไม้น่ะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน พุ่น
ไอ้อ้วนมันเห็นตั๊กแตนแล้วพ่อไปแม่ไปจัดการไปไอ้อ้วนนะ เรานี่แล้วพามันมาส่งมันกับโอ้มาหาคุบเลยบัดนี้พี่น้องมันชอบอยู่แล้วนะไอ้อ้วนนะ นี่เริ่มกินหญ้าแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าวันสองวันก็เริ่มกินหญ้าอาหุ่นเหียนแล้วค่ะหญ้ากะโอ้ได้การเลยหญ้าเยอะแยะเลย ไม่ได้เลี้ยงวัวไม่ได้เลี้ยงควายแต่เลี้ยงตั๊กแตนปลาทังก้านะคะ FC เอ้ย ง่ายง่ายง่ายขอให้มันออกแบบนี้มาแรกๆนี่ตกใจเลยนะพ่อ
ไม่เห็นมันออกหรอ
มาแรกๆนี่ จอบดูนะคะ FC ว่าวันไหนมันจะออกนะคะ ดูอีกทีเห็น2 ตัวก็ดีใจ ครึ้มๆฝนไม่ออกเลยก็โอ้คิดหนักว่าจะโทรไปถามอยู่ว่าโอ้มันคือบ่ออกเนาะมันตายเบิดแล้วบ่ เพราะว่ามือใหม่หัดเลี้ยงค่ะ FC ก็เลย กลัวไปทุกอย่างนะคะ แล้วก็บอกให้ลูกชายบอกว่าถ้ามันแห้งก็พรมน้ำพรมน้ำนะคะ แล้วก็ดูตลอดเฝ้าดูนะคะ ลูกชายก็ไม่ได้ไปไหนเฝ้าแต่ไอ้ตั๊กแตนนี่แหละนะคะนี่โอ้ยถ้ามันเป็นขาวๆเยอะแบบนี้แสดงว่ามันออกเยอะนะคะนะ ออกเรื่อยๆเลย นี่นะคะ ออกมาจากขาอ่อนๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นตัวดำๆแบบนี้นะคะ ถ้ามันออกมานานแล้วก็จะเป็นตัวดำๆพร้อมที่จะกระโดดเย้งๆแล้วนะคะ ถ้าได้กินหญ้าก็โอ้โหแข็งแรง ขนาดตัวเล็กเรายังจับแทบไม่ได้นะคะ มันโดดดีมากเลย แข็งแรงมาก พูน เหมือนแมลงวันเลยค่ะดำเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะออกเยอะกว่านี้ นี่ใช่หมดเลยค่ะที่ดำๆที่เราเห็นนี่ นับไม่ได้หรอก พ่อนิ่มก็จะทำการนะคะ ฉีดมดไว้ใช่ไหมพ่อเบื้องต้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยนั่นนะพ่อเนาะ
เพราะว่า
หาถ้วยเนาะ หาถ้วยหาอะไรค่ะมาใส่ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเอาถุงใส่ไม้ไผ่ด้วยนะคะ หรือว่าไม้ไผ่มันชอบน้ำอยู่แล้วใช่ไหมพี่ไม่ต้องเอา ไม่เอาได้ไหม
ได้ก็ต้องห่อ
ใช่ไม้ไผ่มันไม่ดอก FC ถ้ายิ่งแช่น้ำมันยิ่งมั่นนะคะยิ่งเหนียวนะคะ แต่ถ้าเป็นไม้ธรรมดากลัวมันจะผุพังเราต้องได้ห่อนะคะนี่อันนี้ไม้ไผ่โอ้
อืม
นี่เดี๋ยวกลับมาจากวัดบ้านเดือนะคะเดี๋ยวก็ค่อยทำ นี่อีกที อันนี้เราเอาเบื้องต้นก่อนให้ลูกชายดูแล เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เดินทางอีกแล้วค่ะนะคะ มาเอาเตาแก๊สกับกระทะนะคะไปทอดไก่นะคะ นี่โอ้ ต้องเอาทุกขาเลยล่ะค่ะพี่อ้าวบิ๊กเอ็ม เจ้าก็อยากซอยพ่อบ่ <laughs> ช่วยทำลายหรือเปล่าพี่เขาดูนะนี่ เขาดูพ่อเลยได้นี่
เฮ็ดหยังเด้หนอ
โอ้ยแกก็สงสัยนั่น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  คันเห็นตักแตนละเบิ่งเอาละ เพราะว่าแกชอบมดอยู่แล้วได้ นั่นนั่นงับงับงับยุ่งงับหยังละพ่อแมลง นี่นะคะเบื้องต้นก็นี่แหละดูแลไปก่อนนะคะเพราะว่าเราเอาออก จากไอ้นั่นแล้วค่ะนะคะครบแล้ว ตั๊กแตนตัวเล็กๆก็ เริ่มเห็นกระโดดออกมาแล้วค่ะนะคะซีซ่า 5-6 ตัว วันแรกก็ไม่ได้เห็นเยอะนั่นนั่นนั่นเอ็ม อย่าสงสัยลงมาแล้ว มานี่แล้วมา อ้วนอ้วน เอ้ยนี่เอ้ยนักสงสัยใหญ่ฮันดีฮันดี
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะไปใช่ล่ะ
นี่อยู่ข้างหลังพ่อนี่เรียกไปสิ <laughs> นี่นะคะเรียบร้อยค่ะ FC มาปุ๊บก็ ออกปั๊บเลยนะคะ มีลุ้นต่อค่ะหลังจากเรากลับมาจากวัดบ้านเดือนะคะโรงเรียนตรงนั้นนะคะ FC เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันค่ะว่าออกเยอะหรือเปล่านะคะ3กล่องนี่ตอนนี้กำลังเริ่มทยอยออกทยอยออกเรื่อยๆเพราะว่า ฝนไม่ตกเนาะมันแดดยิ่งออกเยอะนะคะถ้าฝนตกก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะพ่อ
ออกมันก็ออก
นี่พ่อบอกว่ามันออกนั่นละอ้าวนี่มาลุ้นด้วยกันเลยทั้งไอ้ขาวด้วย
นอกจากไข่มันพอแล้วมันไม่ออก
อ๋ออันนี้มันออกดีอยู่เนาะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ FC นะคะ ก็ได้เอาขยับขยายออกมาแล้วค่ะคอกที่2นะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ